บทที่ 4 เดรัจฉานวิชา ท่านพระครูถูกใส่เฝือกตั้งแต่เอวขึ้นไปจนถึงศีรษะ เปิดไว้เฉพาะตรงหู ตา จมูก และปาก เพื่อให้ท่านสามารถฟังเสียง มองเห็น หายใจ และฉันอาหารได้เท่านั้น พอใส่เฝือกเสร็จ ท่านรู้สึกคันยิบยิบ ที่หลังและหน้าอก อาการที่ก้นยังไม่หายไป เพราะยังอีกหลายชั่วโมงกว่าจะครบ1 วันกับ1 คืน ครั้นอาการคันมาปรากฏอีก ท่านจึงรู้สึกทุกข์ทรมานจนเหลือจะกล่าว ถ้าจะให้เลือกระหว่างปวดกับคัน ท่านขอเลือกอย่างแรก เพราะคันนั้นทรมานกว่ามากนัก จะเกาก็เกาไม่ได้ เขาใส่เฝือกให้เสียแน่นจนไม่สามารถเอามือล้วงเข้าไปเกาได้ เวลาที่คันแล้วไม่ได้เกานั้น ทรมานแค่ไหน ใครก็รู้ เมื่อบุรุษพยาบาลนำท่านมาส่งที่ห้องพิเศษ พวกนักข่าวยังคงรออยู่ เพื่อจะสัมภาษณ์ต่อ นอกจากนักข่าวแล้วก็มีญาติมิตร ลูกศิษย์ ลูกหา และคนอื่นๆที่ท่านไม่เคยรู้จัก และไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน ท่านอยากทราบว่าคนกลุ่มหลังนี้ มาดีหรือมาร้าย จึงตรวจสอบด้วยการกำหนดเห็นหนอ บัดดลนั้นก็ได้รับรายงานจากเห็นหนอ ว่าคนกลุ่มหลังนี้แบ่งออกเป็น3พวก และเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีนี่เอง พอเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ก็ชวนกันมา พวกแรกเคยได้ยินกิตติศัพท์ชื่อเสียงของท่านมาก่อน อยากจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แต่ยังไม่มีโอกาส พวกที่สองอยากมาดูให้เห็นกับตาว่า มีหรือที่คอหักไม่ยักตาย ส่วนพวกสุดท้ายพากันคิดว่า มาดูซิว่าตายแล้วหรือยัง ถ้าตายจะได้เปลี่ยนเป็นฉลองแสดงความยินดีกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะถูกจ้างมาจากพวกคนที่มีจิตริษยาท่าน ซึ่งคนเหล่านี้มีทั้งพระและคฤหัสถ์ ทั้งยังเป็นพวกเดียวกับที่เคยสมคบกันว่าจ้างนางสาวชบา ให้มาบวชชีอยู่ที่วัดป่ามะม่วงด้วย มีอกุศลเจตนาที่จะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง รู้อย่างนี้แล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงก็ให้สังเวชใจ สังเวชในคนพวกหลัง ที่จ้องจะทำลายท่าน แต่เมื่อคิดถึงความเกี่ยวข้องกันในสังสารวัฏว่า คนเหล่านี้ต้องเคยมีกรรมผูกพันกับท่านมา ตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ ซึ่งท่านต้องเคยไปทำกรรมกับเขาไว้ มาชาตินี้เขาจึงตามมาทวงมัน ต้องเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนที่สุด เพราะถ้าไม่มีเหตุเป็นตัวต้น ไหนเลยผลจะปรากฏออกมาได้ ท่านใช้หนี้พวกเขา จะไม่ปฏิเสธทุกข้อหา หลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ พวกเราห่วงหลวงพ่อกันทุกคน ดีใจเหลือเกินที่หลวงพ่อไม่เป็นอะไร แม่ชีเจียนพูดอย่างยินดี พวกเราเตรียมจัดงานฉลองสมเกียรติ เพื่อแสดงความเคารพ และไว้อาลัยหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย แต่พอสมชายกับขุนทองมาบอกในตอนเย็น ว่าหลวงพ่อไม่ได้มรณภาพ พวกเรายินดีปรีดาเป็นที่สุด พระมหาบุญกราบเรียนบ้าง หลวงพ่อไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ท่านถามอีก เป็นสิท่านมหา ตอนนี้ผมรู้สึกทรมานกว่าตอนรถคว่ำใหม่ๆหลายร้อยเท่า เพราะตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร ขนาดน้ำร้อนจากหม้อน้ำพุ่งมาลาดรถศีรษะ และหน้าตาก็ยังไม่รู้สึกร้อน แต่พอเขาใส่รถไปในห้อง ICU แล้วล้อมันตกไปในร่องประตูเหล็ก คอมันก็ติดกันเสียงดังกึบเท่านั้นแหละ ผมก็ปวดอย่างที่สุด ปวดตรงไหนไม่ปวดไปปวดตรงก้น เพราะว่าประสาทก้นกับคอมันติดกัน สติสัมปชัญญะก็บอกว่า ผมจะต้องปวดไป1 คืนกับอีก1 วันเพื่อใช้กรรม ท่านไม่ยอมบอกว่ากรรมอะไร กรรมอะไรครับ นักข่าวคนหนึ่งถามอยากรู้ กรรมที่อาตมาทำไว้สมัยยังไม่ได้บวชนะโยม นักข่าวจำไว้เลยนะว่า เราทำกรรมอะไรไว้จะต้องรับผลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว ถ้าทำกรรมดีก็ได้รับผลดี ถ้าทำกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่ว อย่างที่อาตมากำลังรับอยู่ในขณะนี้ ท่านตั้งใจตอบให้ไม่ตรงคำถาม ผมจะจำไว้เป็นบทเรียน และจะได้ไม่ทำกรรมนั้น นักข่าวยังคงซักไซ้ โยมคงไม่ต้องทำกรรมนั้นหรอกเพราะมันใช่ว่าจะทำกันง่ายๆข้อนี้อาตมารับรองว่าโยมจะไม่ได้ทำแน่ ท่านพยายามหลีกเลี่ยง หลวงพ่อยิ่งพูดผมก็ยิ่งอยากรู้ ผมกราบละครับ หลวงพ่อช่วยบอกผมด้วย รับรองว่าหลวงพ่อได้บุญมากเลย เพราะผมจะเอาไปทำข่าว พอคนเขาอ่านก็จะได้พากันกลัวบาป หลวงพ่อกรุณาเถอะนะครับ เขาว้าวอนท่าน พระครูเริ่มใจอ่อนจึงตั้งเงื่อนไขว่า เอาละ อาตมาจะเล่าแต่โยมต้องไม่ซักต่อนะว่า คนที่อาตมาทำกับเขานั้นเป็นใคร ผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าตกลงตามนี้อาจจะมาก็จะเล่า ทำไมล่ะครับ ทำไมจึงเปิดเผยไม่ได้ เพราะจะทำให้เขาเสียหายน่ะสิ เขายังมีชีวิตอยู่ ถ้าตายไปแล้วอาตมาก็จะเปิดเผย แต่นี่เขายังไม่ตาย แล้วก็เป็นคนจังหวัดนี้เสียด้วย ถ้าอย่างนั้นผมจะยอมรับเงื่อนไข นิมนต์หลวงพ่อเล่าเถอะครับ ทุกคนพากันตั้งใจฟัง ท่านพระครูไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้ให้ผู้ใดรู้มาก่อน แม้พระมหาบุญก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ อันที่จริงท่านตั้งใจจะเก็บไว้เป็นความลับ นางจำแลงจึงกลายเป็นหนูตะเภา ให้ท่านทดลองก็หารู้เรื่องนี้ไม่ ทว่าบัดนี้จำเป็นต้องเล่าเพราะถูกนักข่าวมัดมือชก เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนอาตมายังไม่ได้บวช และชีวิตช่วงนั้นเป็นช่วงที่อาตมาก่อกรรมทำเข็ญไว้มากมายเหลือเกิน มีอยู่ครั้งหนึ่งอาตมาพบกับเขมร ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า อาตมาก็ขอเรียนวิชาจากท่าน เป็นวิชาไสยศาสตร์จะเรียกว่าคุณไสย หรือว่ามนต์ดำก็ได้ อาตมาก็เรียนหลายอย่างหลายประการ เช่นวิชาทำคนท้องแก่ให้คลอดลูกไม่ได้ แต่วิชานี้อาตมาไม่ได้ทดลองกับใคร เพราะเห็นคนท้องก็สงสารเขาแล้ว ที่อาตมาลองก็คือ วิชาที่ทำให้คนปัสสาวะไม่ออก แล้วก็ได้ทดลองกับคนคนหนึ่ง เขาก็ปวดปัสสาวะมาก แต่พอไปห้องสุขากลับปัสสาวะไม่ออก เขาก็ปวดถึงขนาดดิ้นพลาดพลาดเลย ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป เขาก็ต้องตายในวันที่3อาตมาก็แกล้งเขาอยู่2 วัน พอวันที่3ก็ทำพิธีถอน เขาก็หายทันที คนที่ถูกทำเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ นักข่าวถาม อาตมาไม่ตอบเพราะอยู่ในเงื่อนไข แต่ผมอยากรู้นี่ครับ จะรู้ไปทำไมล่ะโยมนักข่าว อาตมาเสียใจที่ให้โยมนักข่าวรู้ไม่ได้ เพราะเรื่องนี้นอกจากอาตมากับพระเขมรรูปนั้นแล้ว ก็ไม่มีใครรู้อีก เสียงหนึ่งดังมาจากข้างหลังท่านว่า มีสิท่าน นี่ยังไงที่รู้ นึกไม่ถึงเลยว่าท่านจะทำกับฉันได้ นี่ทำไมเกรงใจผ้าเหลือง ฉันแจ้งตำรวจจับท่านเข้าคุกแล้ว ถึงจะเป็นพี่น้องคลานตามกันมา ฉันก็ไม่สนใจ นางจำแลงพูดด้วยความโกรธ นึกถึงความทุกข์ทรมานในครั้งกโน้น ก็ให้รู้สึกโกรธพระน้องชายมากขึ้น ท่านพระครูมิทันได้สังเกตว่านางจำแลงก็นั่งอยู่ในห้อง จึงได้ยินท่านเล่ามาทุกประการ อ้าว โยมมาตั้งแต่เมื่อไร ทำไมอาตมาไม่เห็น ท่านทักทายพี่สาว คราวนี้ท่านรู้สึกว่าอาการคันอาการปวดก้น ก็ยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับปวดใจ หมายความว่าอย่างไรครับ คนที่ทำคุณไสยใส่คือคุณป้าคนนี้เหรอครับ นักข่าวถามอย่างยินดี ยินดีที่มีพยานหลักฐานครบครัน คราวนี้แหละ เขาจะได้เขียนให้ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลย ท่านพระครูเห็นว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงแล้ว ไหนๆความลับก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้วจึงตัดพ้อนักข่าวว่า โยมนักข่าวทำให้อาตมาเดือดร้อนแล้วไหมล่ะ เจอโจทย์เข้าพอดีแล้วอาตมาจะถูกเขาฟ้องไหมเนี่ย ท่านเหลือบตาไปมองพี่สาว จะเอี้ยวตัวก็ไม่ได้ เพราะถูกใส่เฝือกไว้ครึ่งร่าง ฟ้องแน่นอน แต่ฉันไม่ให้ท่านติดคุกหรอก แค่ฟ้องเรียกค่าเสียหาย นางจำแลงได้โอกาส คราวนี้หล่อนจะได้มีเงินซื้อเหล้ากินอีกนาน พระน้องชายรู้เท่าทันจึงว่า โยมพี่จะได้มีเงินซื้อเหล้ากิน ว่างั้นเถอะ จะซื้ออะไรกินก็เรื่องของฉัน ยังไงยังไงฉันต้องฟ้องท่านแน่ นักข่าวเห็นเรื่องราวจะไปกันใหญ่ ก็รู้สึกสงสารพระอาพาธ ดูเถอะท่านถูกใส่เฝือกขาวไปครึ่งล่าง มองเผินๆเหมือนชีครึ่งพระครึ่ง เพราะท่อนบนสีขาว ท่อนล่างสีเหลือง อย่างไรก็ตาม เขาเป็นคนทำให้ท่านมีปัญหา จึงเป็นหน้าที่จะต้องช่วยท่านแก้ ขอโทษนะครับคุณป้า เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานหรือยัง นางจำแลงคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งก็ตอบว่า30 กว่าปีแล้วคุณ ไม่นึกไม่ฝันว่าท่านจะทำกับฉันได้ นางหันไปว่าพระน้องชาย พลางค้อนประหลับประเหลือก นายขุนทองผู้ซึ่งรอโอกาสจะพูดมานาน จึงครวญเพลงยอดนิยม ขึ้นด้วยเสียงที่ตั้งใจจะให้เหมือนนักร้องตัวจริง ทำไมถึงทำกับฉันได้ บรรยากาศที่กำลังเคร่งเครียด จึงคลี่คลายลงด้วยเสียงเพลงของนายขุนทอง ท่านพระครูรู้สึกว่าอาการปวดใจลดลงไปครึ่งหนึ่ง นึกขอบใจหลานชายที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ เมื่อได้ฟังเพลงโปรดนักข่าวรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่ง ความคิดอ่านคล่องตัว จึงทำหน้าที่ต่อ คือหน้าที่เป็นทนายแก้ต่างให้ท่านพระครู หมดอายุความแล้วครับคุณป้า คดีเกิด20 กว่าปีถือว่าหมดอายุความ ฟ้องไม่ได้ เขาบอกนางจำแลง ท่านพระครูจึงถือโอกาสพูดเอาใจพี่สาวว่า ไม่เป็นไรหรอกนะโยม โยมพี่ ถึงคดีจะหมดอายุความ อาตมาก็จะชดใช้ให้ โยมแม่ช่วยจ่ายค่าปรับให้โยมพี่ 2,000 ด้วยนะจ๊ะ ท่านบอกโยมมารดา แม่จวนอยากจะพูดว่า หากได้เงินไป ลูกสาวก็จะนำไปกรอกใส่ขวดเหล้า หากก็เกรงว่าจะเป็นการฉีกหน้าลูกสาวคนเล็กมากเกินไป จึงพูดเพียงว่า ตกลงจะท่าน เดี๋ยวโยมจะจัดการให้เอง คำว่าจัดการของแม่จวนมีความหมายสองใน ในหนึ่งหมายถึงจัดการจ่ายเงินให้ลูกสาวตามคำขอของพระลูกชาย แต่อีกในหนึ่งหมายถึงต้องจัดการเทศสั่งสอนลูกสาวตัวดี ที่บังอาจทำให้พระน้องชายต้องอับอายขายหน้า แม่จวนมั่นใจเต็มร้อยว่าพระลูกชายเป็นคนดี เมื่อวานตอนท่านจะออกจากวัดก็ยังล่ำลากันเป็นที่เรียบร้อย แม่จวนทำใจว่าท่านจะเดินทางไปสร้างความดีต่อในปรโลก พอนายสมชายกับนายขุนทองชวนมารับศพที่โรงพยาบาล กลับกลายเป็นว่า ท่านไม่ได้มรณภาพ ถ้าหากท่านเป็นพระไม่ดี มีหรือที่ท่านจะรอดชีวิตมาได้ เดี๋ยวนี้พระเขมรรูปนั้นยังอยู่หรือเปล่าครับ ผมจะได้ไปสัมภาษณ์ท่าน นักข่าวถามอย่างสนใจ บางทีเขาอาจจะไปขอเรียนวิชาจากท่าน จะได้นำไปใช้ปราบคนชั่วร้ายให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย นักการเมืองเลวๆจะเป็นเป้าหมายแรก เป้าหมายรองก็คือพวกข้าราชการที่ร่วมมือกับนักการเมือง ช่วยกันตัดไม้ทำลายป่า ช่อสงบังศาสตร์ช่อราชบังหลวง คนพวกนี้ต้องทำให้ปัสสาวะไม่ออกไป3 วัน 3 คืน จากนั้นก็จะได้พากันไปตกนรกตามกรรมที่ทำ ไม่ใช่มาลอยหน้าด่ากันอยู่ในสภาเหมือนเช่นทุกวันนี้ หากเขาทำได้อย่างที่คิด แผ่นดินไทยจะมีนักการเมืองดี ข้าราชการดี และคนดี เมื่อคนเหล่านี้พากันมาบวชก็จะได้พระดี เขาคิดเพลินอยู่ ท่านพระครูก็ขัดขึ้นว่า โยมนักข่าวคิดได้ แต่ทำไม่ได้หรอก เชื่ออาตมาเถอะ หลวงพ่อทราบหรือครับว่าผมคิดอะไรอยู่ ทำไมจะไม่ทราบล่ะ ก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง ท่านตอบเลี่ยงจะได้ไม่เข้าข่าย อวดอุตริมนุสธรรม หลวงพ่อมีอะไรอะไรน่าทึ่งหลายอย่างนะครับเนี่ย ไม่รู้ละ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ผมคนหนึ่งละที่เชื่อ ผมเชื่อว่าหลวงพ่อต้องเป็นพระอรหันต์ เขาพูดอย่างศรัทธาเต็มที่ คราวนี้ออกเสียงคำว่าอรหันต์ได้ถูกต้องชัดเจน คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิดอีกแล้ว อาตมาเป็นพระอรเหนะโยมนักข่าว โปรดอย่าคิดว่าเป็นพระอรหันต์ พระอรเหเป็นอย่างไรครับ ผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน พระอรเหก็คือ คนที่ใครเขามีทุกข์ ก็จะเหไปช่วยนะสิ ท่านพระครูเฉลย คนฟังพากันหัวเราะชอบใจ นักข่าวอื่นๆก็พลอยฟังเพลินโดยไม่ต้องลงทุนสัมภาษณ์เอง ครับ หลวงพ่ออาจจะเป็นพระอรเหด้วย แต่สำหรับผม ผมเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ด้วย แล้วก็มีฤทธิ์ด้วย ใครไม่เชื่อผมเชื่อคนเดียวก็ได้ หนูก็เชื่อค่ะ นักข่าวหญิงคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ดูหน้าตาท่าทางแล้ว หล่อนคงจะเพิ่งเรียนจบ เพราะหน้าอ่อนยังกับเด็กวัยรุ่น อะไรทำให้หนูเชื่อล่ะ ท่านถามนักข่าวหญิง รู้สึกเพลิดเพลินที่ได้สนทนากับญาติโยม ซึ่งมีทั้งเป็นมิตร และพวกที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับท่าน ก็หลวงพ่อประสบอุบัติเหตุถึงคอหัก แต่กลับไม่มรณภาพ แถมยังนั่งให้พวกเราสัมภาษณ์อีก แบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าอรหันต์ ผู้มีฤทธิ์ แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะคะ หล่อนตอบเสียงแจ๋ว ที่นั่งได้เพราะหมอเขาใส่เฟือกให้รอก เมื่อวานหลวงพ่อนั่งไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้ ต้องนอนนิ่งๆอย่างเดียว ถ้านั่งให้สัมภาษณ์ได้ก็แปลว่าเป็นพระอรหันต์ เมื่อวานหลวงพ่อก็ไม่ใช่พระอรหันต์นะสิ คำตอบท่านเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคน รวมทั้งที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับท่าน หยุดหัวเราะแล้วนักข่าวสาวจึงพูดต่ออีกว่า หนูหมายความว่าหลวงพ่อคอหัก และยังไม่ละสังขารนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์จะทำอย่างนี้ได้หรือ ทำไมคนที่เป็นนักข่าวเขาถึงยัดเยียดให้หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์กันนัก ทั้งที่หลวงพ่อเป็นได้แค่พระอรเห แต่ก็เอาละ หลวงพ่อเห็นจะต้องเปิดเผยแล้วว่า ทำไมหลวงพ่อถึงไม่ตาย ทั้งที่รู้ว่าถึงอย่างไรก็ต้องตาย ไม่เชื่อถามโยมของหลวงพ่อดูก็ได้ เมื่อวานก่อนออกจากวัด หลวงพ่อก็ร่ำลาโยมแม่ แล้วก็โยม รวมทั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเรียบร้อย มีพยานหลักฐานนั่งอยู่นี่ครบ ท่านชี้ไปที่โยมมารดา และศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย จริงเหรอคะคุณยาย นักข่าวถามแม่จวน หนูคิดว่าท่านพูดปดหรือ แม่จวนย้อนถาม โดยเริ่มจะรู้สึกเหนื่อยแทนพระลูกชาย เปล่าค่ะ หนูไม่ได้คิดอย่างนั้น เพียงแต่หนูคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ หญิงสาวตอบเสียงอ่อย แต่มันก็เป็นไปแล้ว เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลา หลวงพ่อจะบอกสาเหตุที่หลวงพ่อไม่ตาย ทั้งที่หลวงพ่อเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองไม่ตาย รู้แต่ว่าต้องตายอย่างแน่นอน ตอนรถคว่ำหลวงพ่อรู้ตัวเองว่าตายแล้ว เพราะมันไม่มีความรู้สึกอะไร ไม่เจ็บไม่ปวด เพิ่งรู้ว่าความตายที่ใครๆกลัวกันนัก แท้จริงแล้วไม่น่ากลัวเลย ความเป็นสิอีกที่น่ากลัวกว่า ฟังหลวงพ่อแล้วรู้สึกงงๆ กรุณาขยายความหน่อยเถอะครับ นักข่าวชายคนหนึ่งพูดขึ้นหลังจากที่ฟังมานาน หมายความว่าตอนที่อาตมารู้ว่าตัวเองตายน่ะ อาตมาไม่ทุกข์เลยเพราะมันไม่เจ็บไม่ปวด แต่พอบุรุษพยาบาลเขาเข็นรถเข้าห้อง ICU แล้วล้อมันตกลงไปในร่องประตูเหล็ก คอที่หักก็ติดกันดังกึบ ความตายหายไป ความเป็นเข้ามาแทนพร้อมกับความเจ็บปวดทั้งหลายแหล่ ทรมานที่สุดเลยเพราะเหตุนี้อาตมาถึงบอกว่า ความเป็นน่ากลัวกว่าความตาย ท่านพยายามอธิบาย หมายความว่าที่หลวงพ่อไม่มรณภาพ เพราะรถตกร่องเป็นสาเหตุ ไม่น่าเป็นไปได้ครับ เขาไม่อยากเชื่อ คงไม่ใช่เพราะเหตุนั้นเพียงอย่างเดียวหรอกโยมนักข่าว อาตมาคิดว่าการอธิษฐานก็เป็นสาเหตุด้วย อธิษฐานอะไรครับ อธิษฐานให้มีชีวิตอยู่เพื่อใช้หนี้มนุษย์นะสิ คือพอคอติด อาตมาก็ปวดที่ก้นมาก มากจนแทบทนไม่ไหว อาตมาจึงยกมือข้างที่ยังดีอยู่ขึ้นประนม แล้วก็อธิษฐานกับพญายมทูตว่า ถ้าอาตมายังใช้หนี้มนุษย์ไม่หมด ก็ขอให้มีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อจะใช้หนี้มนุษย์ให้หมด เพราะอาตมาไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้ว โลกมนุษย์เต็มไปด้วยโรค ทั้งโรคขี้เกียจโรคขี้โกงโรคขี้อิจฉาริษยา อาตมาไม่ขอกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก แต่ถ้าอาตมาใช้หนี้มนุษย์หมดแล้ว ก็ขอให้อาตมาตายอย่างสงบ อย่าได้เจ็บเย่ปวดตรงไหนเลยชรอยพญายมราชท่านจะเห็นด้วยกับคำอธิษฐานของอาตมา จึงอนุญาตให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ อาตมาก็เลยสรุปเอาเองว่า เป็นเพราะอาตมาอธิษฐาน อาตมาอธิษฐานด้วยจิตที่แรงมาก จึงทำให้พญายมราชเห็นด้วย และยอมอนุญาตให้อาตมามีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อใช้หนี้มนุษย์ โยมนักข่าวก็เอาไปเขียนแล้วกันว่าอาตมาไม่ตายเพราะจิตอธิษฐานมันแรงมาก ไม่ใช่เพราะเป็นพระอรหันต์ เขียนให้ถูกต้องนะ มิฉะนั้นจะกลายเป็นมุสาวาท ท่านเตือนเพราะการเสนอข่าวนั้นมักเจือปนด้วยมุสาวาทบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของนักข่าว หลวงพ่อครับ และพระเขมรรูปนั้นยังอยู่หรือเปล่าครับ ผมจะไปพบท่านได้ที่ไหนครับ นักข่าวคนแรกติดใจ เรื่องพระเขมร และอยากจะปราบคนชั่วให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทย อาตมาก็ไม่ทราบ เพราะตั้งแต่บวชก็ไม่เคยติดต่อกับท่านอีกเลย ตอนนั้นท่านอายุเท่าไหร่ครับ เขาถามอีก ประมาณ60เศษๆ ถ้ายังอยู่ก็เกือบร้อยแล้ว คงสอนไม่ไหวแล้วกระมัง แต่อาตมาว่าโยมนักข่าวอย่าไปเรียนเลยนะ เพราะมันเป็นเดรัจฉานวิชา อาตมารู้ว่า โยมมีความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมือง แต่การกระทำเช่นนั้น เท่ากับการสร้างบาปสร้างกรรมให้กับตัวเอง และโยมนั่นแหละจะต้องมารับกรรมเหมือนที่อาตมากำลังรับอยู่ ต้องทำใจนะโยม คนเขาก่อกรรมทำชั่วยังไง ในที่สุดกรรมก็ต้องสนองเขาเอง ไม่ช้าก็เร็ว ไม่รับผลชาตินี้ก็ต้องไปรับชาติหน้า เพราะชีวิตเราเวียนว่ายเป็นวัฏจักร สิ่งที่โยมพอทำได้ก็คือ ต้องสอนลูกหลานของเราให้เป็นคนดี ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ ต่อไปเราก็จะเป็นนักการเมืองที่ดี เป็นข้าราชการที่ดี หลวงพ่อมองโลกแง่เดียวนี่ครับ และพวกนักการเมืองที่เลว ข้าราชการที่เลว มันก็สอนลูกสอนหลานมันให้เลวเหมือนมัน เรียกว่าถ่ายทอดมรดกชั่วให้ลูกหลาน แล้วเมื่อไรเมืองไทยจะสิ้นคนเลวล่ะครับ ท่านพระครูรู้สึกเถียงไม่ขึ้น จึงไม่เถียง กระนั้นก็อุตส่าห์ปลอบใจเขาว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะโยม อย่าคิดอะไรมาก ถึงเวลาฉันเพล บรรดาผู้มาเยี่ยมก็พากันลากลับ เหลือแต่แม่จวน โยมเตียง นายสมชาย และนายขุนทอง พระมหาบุญแม่ชีเจียนและคณะผู้ปฏิบัติธรรม จากวัดป่ามะม่วง ลากลับเป็นกลุ่มแรก เพราะต้องไปให้ทันเพลที่วัด นายขุนทองทำอาหารปิ่นโตมาถวาย อาหารของโรงพยาบาลมีแกงไก่ กับไก่ทอด ซึ่งท่านพระครูฉันไม่ได้ ท่านเลิกฉันสัตว์ปีกมาตั้งแต่บวชใหม่ๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับสัตว์ปีกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ เป็ด หรือนก